ทะเบียนบ้านหลายคนถ้าอยู่ในบ้านของตัวเองไม่มีปัญหา แต่หลายคนเหมือนกันนะครับที่ย้ายไปทำงานย้ายไปศึกษาที่ต่างจังหวัดจะต้องไปอยู่ในทะเบียนบ้านกลาง
ค่ะ
การเลือกตั้งมีข้อมูลมาบอกนะครับว่าแม้จะมีสัญชาติไทยก็ตามเนี่ยนะครับคนในทะเบียนบ้านกลางเนี่ยยังคงไร้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
เอาไปเลือกตั้งไม่ได้
แล้วก็กลายเป็นคำถามว่ากกตเนี่ยนำคนเหล่านี้ไปคำนวณสสพึงมีไหมของแต่ละจังหวัดเนี่ยหรือว่าสิทธิ์ของพวกเขาต้องหล่นหายไปด้วยนะครับก่อนอื่นเราไปเข้าใจความหมายของทะเบียนบ้านกลางกันสักนิดหนึ่งนะครับทะเบียนบ้านกลางคือทะเบียนที่สำนักทะเบียนจัดทำขึ้นเพื่อลงรายการผู้ที่ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านด้วยสาเหตุต่างๆเช่น เจ้าบ้านแจ้งย้ายบุคคลที่มีชื่อในทะเบียนบ้านของตนเองแต่ไม่มีตัวตนออกจากทะเบียนบ้านของเจ้าบ้านไปแล้ว สอง เจ้าบ้านซื้อบ้านต่อจากผู้อื่นนะครับแล้วก็ย้ายชื่อที่ค้างออกจากทะเบียนบ้านแต่ไม่รู้ทะเบียนบ้านปลายทางก็จะไปเข้าสู่ในทะเบียนบ้านกลางคนไทยที่พักอาศัยอยู่ในต่างประเทศเป็นเวลานานและไม่มีบ้านในประเทศไทยแล้วฉะนั้นคนกลุ่มนี้จึงกลายเป็นบุคคลตกหล่นที่อาจจะไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านปกติได้สำนักทะเบียนจึงต้องนำชื่อบุคคลเหล่านั้นไว้ในทะเบียนบ้านกลางนั่นเองนะครับ ทางดรถวิลวดีบุรีกุลเป็นรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าบอกนะครับว่าเรื่องนี้กลายเป็นปัญหาครับเพราะคนที่อยู่ทะเบียนบ้านกลางใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้ซึ่งถือว่าไม่ได้ทำหน้าที่พลเมืองตามมาตรา ห้าสิบ ของรัฐธรรมนูญทั้งๆที่เขามีสัญชาติไทยนะรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบ อนุ เจ็ด ก็ระบุว่าบุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ครับ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือลงประชามติอย่างอิสระโดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญ นอกจากนี้ในทะเบียนบ้านกลางบางกรณีก็เป็นแหล่งของธุรกิจสีเทาด้วยเพราะนำชื่อของคนต่างด้าวมาสวมเอาไว้อาจกลายเป็นช่องทางในการทุจริตเลือกตั้งได้เหมือนกันอาจารย์ถวิลวดีย้ำนะครับว่ายิ่งไปตัดสิทธิ์คนในทะเบียนบ้านกลางอาจทำให้กลายเป็นช่องทางของการทุจริตได้ง่ายขึ้นคนต่างพื้นที่มาสวมและการตัดสิทธิ์ก็ไม่เป็นธรรมเพราะพวกเขาไม่ได้มีคุณสมบัติต้องห้ามลักษณะเช่นเป็นนักบวชเป็นโรคจิตหรือต้องโทษสิทธิทางการเมืองนั่นเองนะครับ
อืม เออ ตัวเลขน่าสนใจเหมือนกันเนาะ
อืม
นี่นะคะ ครบถ้วนประเด็นการเมืองเอามาฝากคุณผู้ชมสองเบรกเต็มๆเลยอ่ะ